สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พบกันวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 ครับ วันนี้พบกันวันจันทร์ ที่ตลาดนัดโคกระบือส้มป่อยน้อย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ นัดวันนี้นัดเปิดวันจันทร์นะครับ วันนี้มาดูการซื้อขายเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดครับ นี่รถจอดครับ ช่วงนี้คือช่วงที่รถเข้าจอด รถนายฮ้อยกับรถผู้ซื้อครับ บรรยากาศเช้าๆ ในสนามครับ พ่อค้ากำลังเริ่มนำวัวเข้ามาครับ นายฮ้อยกำลังนำวัวเข้ามา การซื้อขายเขาเริ่มตั้งแต่ตี 4 นู่นนะครับ ผมมาตี 4 เอาวัวมาขายด้วย พอดีขายตั้งแต่เช้านะครับ ตี 4 ตี 5 เขาใช้ไฟฉายส่องขายวัวซื้อวัวกันนะครับ ซื้อขึ้นรถกันเยอะแล้วล่ะ แล้วก็บรรยากาศที่มันเหลือครับ กับวัวที่กำลังเริ่มเข้ามาใหม่ ว่าเท่าไหร่ล่ะป๋า เขาฮ้อง 55,000 ติ เท่าไหร่ ฮะ เท่าไหร่ก็ 101 107,000 จักโต สองโต แม่ลูกนะ
วันนี้ผมซื้อนะ มันท้อง ผมไม่ได้กล้าซื้อ
110,000
มันท้องไหนเดี๋ยวนี้
110,000 116,000 ซื้อขายที่ 116,000 นะครับ 116,000
อย่าว่าเขาบ่ซื้อนะ งัวเงินแสน
โอ้
มันใหญ่
เขาซื้อหมด
110,000
บ่มีงัวก็ว่าแต่เขาบ่ก็ซื้อ
116,000 ป๋าหนึ่ง
โอ้ย
ครับ ซื้อขายกัน 18,100 ครับ 18,100 ตัวเล็ก เล็กเขาก็ขุน สูงประมาณเมตร 10 18,100 ครับ เพชรบุรีซื้อ รอยเล็กสายขุน ซื้อขายกันแล้วครับ 26,700 ครับ ดูครับ 26,700 สายขุน 26,700 นี่นะครับ วัว 26,700
เขาประกันให้แล้ว
ร้องสาม
แต่มันขายบ่ได้อยู่ ถ้าได้ลื่นกว่านั้นก็สิขายอยู่
ตัวผู้ร้อง 45,000
เอาคนละครึ่งบ่ได้วะ คือรัฐบาลเขาว่าคนละครึ่งนี่บ่ได้วะ
ขายเท่าไหร่ตัวแม่นั่นเดี๋ยวทันทีเลย
ราคาร้อง 39,000
ผมบ่ได้ดอก 8,000 นี่
39,000 ร้อง 39,000
ใกล้กวน
สิขายเอาฮอดเดียว
นอนใต้เด้อไง
โอ้ ราคาร้อง 39,000 ให้ 37,500 ครับ
ทำนั้นว่าไปเหลือบ่เคย
ได้แต่เพิ่นผู้เดียว
เออ เว้าเอาแต่ผู้เดียวเนาะ เว้าให้ผมเว้านำแน่
เด้อ อันนั้นลูก
แม่นแล้ว เว้าบ่มักบ่มัก แต่ใจนี่สิเอาอยู่ แม่น ถ้าขายได้ ซื้อได้ ซื้อมาได้นั่น 30,000 ซื้อมาใส่เขาเนาะเฮา เอ้ย เอาผู้ใหญ่ สิไปส่งความกันเลยเว้ย
ซื้อขายกันที่ 37,500 ครับ 37,500 ร้อง 39,000 ขาย 37,500 ตัวใหญ่นะครับ สูงประมาณเมตร 60 ครับ
ขายตัวนั้นขายแล้ว เหลือลูก
ราคาร้อง 34,000 ครับ ซื้อขายกันที่ 32,500 ครับ 32,500 ราคาร้อง 4,000 32,500 ซื้อขาย ดูการซื้อขายครับ ดูบรรยากาศ วันนี้การซื้อขายไม่ค่อยคึกเท่าไหร่
รุ่นหมอย่อมนี่
37,500 จะเอา พ่อค้า 37,000 ครับ พ่อค้า 36,000 นะครับ ผู้ขายจะเอา 37,500 ต่อรองกันอยู่ครับ ดูการต่อรองนะครับ จะซื้อขายกันได้ที่เท่าไหร่ครับ เราตกลงซื้อขายกันไม่ได้ครับ ให้ 36,500 ยังไม่ขาย ก็เลยล้างลาครับ
ยางเขาว่า เขาบ่ได้เอาไว้ที่คอกในหมู่บ้าน เขาว่ายาง เขาบ่ให้ไปรอแถว
ผมเคยซื้อนำลาวสองสามเทื่อแล้วเด้
เอาเจ้าให้สุดๆ ลง สุดเลย
เอาโพไปจักหน่อยเนี่ย เอาโพไปจักหน่อยเนี่ย
6,000
โพไป 800 บ่
โอ้ น้อยน้อย เขาว่าน้อย
ก็มาน้อย
อันมันหลายเด้อ
200 ไป ซื้อให้ 200 โอเคนั่น เอาเจ้าคืนให้อีก
เอา 300 ผมซื้อ 300 ซื้อเลย
ราคาร้อง 28,000 ให้ 26,300
เอา 700 500 เอา
700
เอา 700 700
โอ้ 7 500 นี่ เงิน 200 มันขาดรถข่อยบ่อนดอก เอ้า
ซื้อขาย
บ่ได้เฮ็ดบัตรนี่ ข่อยสิเอาไว้นี่ เอ้า ขาย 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 500 บ่แล้วแต่ ขายก็ขาย บ่ขายก็แล้ว เอาเท่านั้นล่ะ เอา
26,500 ครับ
200 อยู่ ขายก็ขายไปยังไง
26,500 จ่ายเงินกันนะครับ 26,500
เอาเงินให้อยู่ว่าบ่ให้ เอาให้น้องสาวเพิ่นนั่นล่ะ บัดนี้น้องสาวเอาให้เพิ่น เอาไปแหนบใส่ ผมจก ของผมนี่ล่ะ
ต่อรอง 50,000 ครับ ให้ 48,000 ต่อ 49,000
เต็มที่เลย 48 ผมว่าจะว่า 47 ครับ
48,000 สรุปซื้อขายกันที่ 48,000 ครับ 48,000 48,000 48,000 48,000 ครับ ซื้อขายกัน 48,000 สูงประมาณเมตร 40 บวกนะครับ
โอ้ย เอา 7,000 ไป มันขาดทุนนะ ขาด
ต่อรอง 49,000 ครับ ราคาร้อง 49,000 ตอนนี้ต่อรองอยู่ครับ ให้ 46,000 นะครับ
ทางมัน นมแต่กี้มันเหี่ยวลงหลายเลย เดี๋ยวนี้มันลงลง
ให้พร้อม บ่ได้อีหลี บ่มีก็บ่เป็นหยังดอกกับอ้าย บ่ได้เด้อ บ่ได้ อ้ายบ่มีเงินให้เด้อ
ซื้อขายกันที่ 46,000 ครับ 46,000 ร้อง 49,000 ซื้อขายกันที่ 46,000 30,000 จะเอา 30,000 ครับ 33,000 ผู้ซื้อให้ 31,000
ย่างมาเลย
31,000 ตัวลูกซื้อขายกัน 31,000 ครับ
เมามันไปแล้ว เมาดำๆ
31,000 โอ้ อ้วนดีเนาะ เนื้อหนังดี
ดี
ผู้ใดเป็นคนซื้อ ผู้หญิงนะ
ดี
อันนี้ต้องบอกให้กระทั่งคนว่าคนลูกเลย คนเจ้าของอีหลี
จักบาทพี่
บ่แม่นว่า
ตัวลูกซื้อจักบาท
คนเจ้าของ
เออ
มันบ่แม่นผู้อื่น
บ่ โอ้ อย่างงาม
นี่นะ
31,000
ซื้อไปใส่แม่อยู่พุ้นแล้ว
ซื้อเมาเด้ออ้าย เจ้าซื้อเมาใส่
ครับ
มันโหเสียผู้ก่อนให้ดอก
31,000 31,000
คำพูดให้เพิ่นเด้อหล่าเด้อ เออ ให้เพิ่นได้กำไรจัก ให้เพิ่นได้กำไรจัก 10,000
ต่อรอง 40,000 ครับ ตอนนี้ให้แล้ว 7,000 ต่อรองกัน
แก้มบ่ไว้นี่ สมหมูสมงัวห่อละ 10
บรรยากาศสดๆ ในสนามครับ ดู การซื้อการขายวัวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละครับ มันไม่ใช่ผักตลาดนะครับ มัดเป็นกำไว้ วัวเนี่ยมันเป็นตัวอยู่ ก็ต้องต่อรองครับ ตัวนี้ร้อง 40,000 ลดลงมา 38,500 แล้ว ผู้จะซื้อก็ให้ 37,000 อยู่ครับ
โอ้ย ลุง มันบ่ได้ มันบ่ได้เลยลุง
เอาละ ตอนนี้ก็ฆ่าเชื้อโควิดด้วยนะครับ
เจ้าเด็กกับพี่เนาะ ล่อกินกันจำกันก็เป็น ล่อกินกันจำกัน ว่า 4,000 ไปออกมา 9,000
ครับ สรุปซื้อขายกันที่ 37,500 ครับ 37,500 ร้อง 40,000 37,500
ขาด 1,500 ให้เรา
จักบาทแล้ว จักบาทแล้ว ฮะ 29,000 นะ 29,500 เนื้อ 29,500
โอ้ย ค่าน้ำมันมากันเติมมา 400 พุ่น
โอ้ จะซื้อให้น้องนะ น้องเขาจะซื้อทุเรียน
3,000 3,000
เจ้าว่าเนาะ โอ้ย เราได้สามแล้วบ่
โอ้ย ตอนนี้ลดลงมาเหลือ 13,000 ผู้ซื้อให้ 12,500
แม่มันต้นน้ำสาตัวนี้ คันบ่ลดค่าน้ำสานี่เสียมิดแค่ เอามา 3,000 ละ 3,000 ลูกมา เอาพี่ เอาพี่ พ่อจะขายให้ เอาพี่
12,500
ครับ ซื้อขายกัน 12,500 12,500
บ่ขาด
เท่าไหร่ 20,000 เท่าไหร่ก็ 23,000 ดิ
ครับผม เท่านั้น
200 เพิ่นค่ารถนี่
เป็นเท่าไหร่ 22,800
เออ คือมันน้อยๆ ในทางมันไปแก่ต่อตัดจะไปกรีดยาง
22,800 ที่ละเพิ่นซื้อนำผมขาด
มันบางทีหนาๆ เนี่ยขึ้นไปในรถมันเลย เดี๋ยวไปหารถมัน
อย่าให้ไปขี่แต่หน้าข่อยเด้อ งัวเจ้า อย่าให้ไปขี่แต่หน้าข่อยเด้อ
มันบ่ไปได้หมดเลย บ่มีว่าซื้อแม่นมีแต่ว่ามือบ่อยาก บ่ไกลหมด
เป็นหยัง
ใหญ่โพด จะไปเบิ่งรถกันสักคราว
แม่ร้องราคา 27,000 ติปะ ราคา 27,000 ประมาณราคาซื้อขายนะครับ อยู่ประมาณ 24,000 ประมาณ 24,000 ถึง 25,000 แหละ น่าซื้อดูว่านี้สีมันไม่ค่อยดี แต่เป็นผมเนี่ยผมชอบนะครับ ผมชอบเลี้ยงวัวเนื้อเอา บ่ ครับ แม่ตัวนี้ 20,700 บาทครับ 20,700 บาท แม่สาวน้อย ตัวนี้ฮ้องหว่าง 40,000 นี่
ครับ 40,000 ได้ มันมานำกัน งัวสองตัวมันมานำกัน
ลูกผสม คล้ายๆ ฮินดูผสมแองกัส
ตื่นแน่บ่ ว่าลูกคอกเขามันบ่เคยจับ
ฮ้อง 40,000 แม่สาว โครงสร้างใหญ่ดีครับ โครงสร้างใหญ่ดีครับ ฮ้อง 40,000 สรุปซื้อขายกันที่ 35,100 ครับ 35,100 เขาก็เอาลงสุรินทร์หม่องเดียวเลยว่าป๋า ครับ 35,100 ซื้อมาจากไหนอาจารย์ ฮะ ซื้อมาจากไหน
36
36 36,000 ครับ ซื้อมา 36,000 36,000 19,000
พอซื้อเนาะ
39,000
44,000 45,000 ก็ขายได้นะ
งัวหม่องไหมว่าแม่นเลย
ตัวนี้นะ
เออ งัวหม่องไหมเลย เออ ตัวหม่องไหม
สิแม่น
ไหมฮ้อง 40,000 กว่านี่มาตัวนี้
ไหมก็คือตัวหมอ
39,000 39,000 แม่ลูกซื้อขายกันครับ วัวราคาร้องเมื่อเช้าอยู่ 43,000 ครับ ตอนนี้ซื้อเปลี่ยนมือแล้วครับ พ่อค้าซื้อพ่อค้า 39,000 39,000 ก็น่าซื้ออยู่ครับ ไม่แพง
ตัวนี้เลยบ่ว่าง นี่รถเนี่ยนะ ตัวนี้ บอกกระดำ โอ้ มันกระดำ หางดำ เขาก็เลยว่า
ราคา
ซื้อไว้เฉลี่ยคือกัน
จะเอา
โอเค
31,500 เอา
บ่บอกยาว
ซื้อขายกันที่ 31,200 ครับ
มาเอาตังค์มาให้ไปบาท แม่ เจ้าว่าให้ข้อย 200 ได้บ่พ่อ
ใจมาจำ 1,000
31,200
มาเถียงกันครับ
31,200 วัวสูงประมาณเมตร 20 บวก <coughs> สายขุนครับ 31,200 ดู ดู ดูครับ ดู
2,500
52,500 สองตัวนะ
ครับ
52,500
ตัวละ 16,000 ตัวหนึ่ง 6,500 ตัว 26,500
26,500 52,500 ครับ ตัวผู้สายขุน พื้นเมือง 52,500 สองตัวครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ตลาดเริ่มวายแล้วครับ การซื้อขายก็ลดน้อยลงครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าค่อยพบกันใหม่ครับ ส่วนวันนี้สวัสดีครับ